สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติล้านเหรียญรอ coin garden นะครับผม ก็วันนี้มีเหรียญเหรียญนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่ หาข้อมูลนะครับผมที่จะต้องการที่จะสะสมนะครับ ก็นี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งวาระนะครับผม ครับที่หาดูได้ยากแล้วนะครับ และก็ สิบบาทสองสีก็ เรียกว่าเลิกผลิตไปแล้วด้วยนะครับ นี้เป็น วาระของ เจ้าฟ้านะครับ สมเด็จ นะครับผม เจ้าภัคคินีเธอนะครับ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับผม ก็ หาก เรียกพระนามผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับเป็นสิบบาท นิกเกิลนะครับไส้ วงในเป็นทองเหลืองนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับนี่ครับเป็นตาสัญลักษณ์พอรอนะครับผม พระชนมายุแปดสิบสี่พรรษาผมยี่สิบสี่พฤศจิกายน ออกเมื่อปีห้าสองครับเป็นชนิดสิบบาทครับ หรือที่เรียกติดปากนะครับในหมู่นักสะสมนะครับ สิบบาทสองสีนะครับนี่ครับ สร้างประมาณ สามแสนเหรียญได้นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังพอหาได้นะครับพอหาได้ มูลค่าตอนนี้อยู่หลักสิบนะครับมูลค่าหลักสิบนะครับ คัดสวยๆเก็บได้เลยครับผมนี่นะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวาระนะครับที่น่าสะสมนะครับผม สะสมให้ครบนะครับ น่าจะสี่สิบสองวาระมั้งครับผมจำไม่ผิดนะครับสิบบาทสองสีครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมชาติล้านเหรียญรอ coin garden ขอบคุณครับ